สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะเปิดไพ่มาใบแรกเนี่ย ได้ไพ่ The Judgment นะคะ ก็เป็น Energy โดยรวมและเป็น Energy เรื่องราวของคนที่มีการชัดเจนต่อกันและกันแล้วว่ารู้สึกยังไง รักกันเป็นแฟนกันคบกันบางคนนะคะ บางคู่บางคนน่ะมีการขอมั่นขอแต่งงานแล้วด้วย หรือว่าขอให้แบบย้ายไปอยู่ที่บ้านเดียวกัน move in ไปอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คนอื่นรับรู้รับทราบ ไม่ใช่ความสัมพันธ์คนในความลับนั่นเองนะคะ เดือนที่สำคัญ เดือนที่สำคัญสำคัญมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนตุลา เดือนธันวา แล้วก็เดือนกุมภาด้วยนะคะ Energy ของเขาในตอนนี้นะ เขาค่อนข้างแฮปปี้แล้วก็ enjoy life มากๆ มีความสุขกับชีวิตมากเลยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีในชีวิตอ่ะ มันดีหมดเลย สุขภาพก็ดี ความรักก็ดี ชีวิตก็ดี การงานการเงินก็ดี ทุกอย่างดูเป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการทั้งหมดเลย เขาก็เลยแฮปปี้มากนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไร คือเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนโชคดีมากๆคนหนึ่งเลยในตอนนี้ ในขณะที่ energy ของตัวคุณน่ะ คุณเดินทางเยอะ คุณอยู่ไม่ค่อยติดที่ อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน หรือว่ามีแผนที่จะเดินทางเร็วๆนี้ ภายในประมาณแบบ 7 วัน 14 วัน หรือว่าเดือนครึ่งอะนะคะ คุณมีแผนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ไปทำอะไรบางอย่าง หรือว่านัดเจอใครอะไรประมาณนี้ ก็ energy คุณค่อนข้างที่จะยุ่ง ยุ่ง แต่มันเป็นยุ่งที่แบบถูกวางแผนได้หมดแล้วอะค่ะ แล้วก็ยุ่งตามแผนอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาถามว่าเวลาคุณมองมาที่ เวลาเขามองมาที่คุณนะ เขาเห็นอะไร เขาเห็นคนที่เป็น wifey material หรือว่า husband material คนที่อยากแต่งงานด้วย อยากใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วย เป็นคนที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี นั่นแหละ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากเลยที่ได้พบได้เจอกับคุณ แล้วก็เลือกคุณมาเป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect มาก มากๆเลย ประมาณนี้ค่ะ ตัวคุณเวลาที่คุณมองไปที่เขาอะถามว่าคุณเห็นอะไร คุณเห็นคนที่น่าชื่นชม คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ทำอะไรก็น่าชื่นชมไปหมดเล่นกีฬาก็น่าปรบมือให้ ทำกิจกรรมอะไรก็ดูดีดูโดดเด่น ดูเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนอื่น มีเพื่อนที่รักเขาเยอะ ครอบครัวรักและเอ็นดูเขา เพื่อนก็รักเขา ตัวคุณเองก็รักเขาอะไรเงี้ย คือ เขาเป็นคนที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นคนที่ทุกคนรัก เป็นคนของประชาชนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตัว ถามว่าตัวเขาเห็น ความสัมพันธ์เนี้ยแล้วเขามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์นี้ เค้กพูดไม่รู้เรื่องเนาะในช่วงแบบในช่วง period เนี่ย แต่มันก็ไม่แปลกนะคะมันเป็นเรื่องของหลาย ๆ อย่างด้วย ถามว่าตัวเขามองมาที่ความสัมพันธ์นี้แล้วเขารู้สึกยังไง หรือว่าเขาเห็นอะไร เขาเห็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก และความอ่อนโยน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคุณและเขาต่างก็ถนอมความสัมพันธ์นี้ ด้วยใจ แบบเวลาเราจะพูดเราจะทำอะไร เราจะนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย เราจะแคร์ความรู้สึกกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยความน่ารัก แล้วก็ความอบอุ่น นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไง คุณเห็นความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง และสามารถสานต่อไปในแบบที่ ยืนยาวได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ช้าๆ แต่ชัวร์ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้ว มันก็เริ่มต้นมาแบบที่มั่นคง ช้าๆ แต่ชัวร์ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ยังจะเป็นแบบนี้ต่อไปด้วย คุณก็รู้สึกแบบนั้น แล้วคุณก็มั่นใจในความสัมพันธ์ แล้วมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเขาว่ามันมั่นคงมากๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้คืออะไร เขานำความรักมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขามั่นใจมาก การดูแล การเอาใจใส่ การ take care การอยากตามใจอะไรอย่างเงี้ย เขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ทั้งหมดเลย แล้วมันมาจากความรักอะค่ะ เขาทำให้เพราะความรักแล้วก็ความห่วงใยอะมันมาจากหัวใจ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างอะเป็นธรรมชาติ แล้วมันก็ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยความรักที่อธิบายไม่ถูก แล้วคุณเองอะหัวใจคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณถูกรัก โดยเขา ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ถามว่าคุณนำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนที่ ระแวดระวัง คุณไม่ใช่เป็นคนขี้ระแวงนะ แต่คุณเป็นคนระแวดระวัง แล้วก็ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านมาทั้งหมดของคุณในการระวังว่าถ้า ทะเลาะกันเรื่องนี้หรือคุยกันเรื่องนี้แล้วมันตกลงกันไม่ได้เราจะหาวิธีคุยแบบไหน เพื่อให้เราคุยกันได้เข้าใจรู้เรื่องและไม่เกิดปัญหาซ้ำอีก คุณค่อนข้างที่จะระวังอะไรที่มันจะเป็นปัญหาซ้ำซาก หรืออาจจะกลายเป็นเรื่อง toxic หรืออะไรเงี้ยในความสัมพันธ์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะระวังและไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก แล้วก็บางเรื่องคุณเป็นคนที่ระวังและทำให้บางสิ่งบางเรื่องอ่ะไม่เกิดขึ้นเลยในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เช่นการทะเลาะกันนอกบ้านหรือการ ไม่คิดก่อนพูดอะไรเงี้ย คือคุณค่อนข้างระแวดระวังแล้วคุณก็ protect ทั้งตัวเขาและตัวคุณไม่ให้เกิดการ กระทบซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย อย่างที่บอกมันเป็นความสัมพันธ์ที่มาจาก ความรักมาจากหัวใจของคนทั้งคู่ ดังนั้นการพยุงความสัมพันธ์นี้มันเลยมาจาก ทั้งสมองและหัวใจควบคู่กันไปนะคะ ถามว่าสิ่งที่ challenge หรือว่าเป็นสิ่งอะไรที่เขารู้สึกว่ามันท้าทาย ในช่วงเวลานี้มากที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้มีอยู่2อย่างนะคะ เรื่องแรกเลยคือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน เขาคิดเรื่องนี้นะ ว่าถ้าต้องย้ายมาอยู่บ้านเดียวกัน หรือต้องแต่งงานกันอะไรเงี้ยมันจะโอเค ขนาดไหน มันจะโอเคจริงๆไหม มันยังเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเขาอยู่ เป็นเรื่องที่แอบยาก แอบกังวลนะคะ เรื่องที่2บางผู้บางคนเนี่ย คุณยังไม่เคยเจอครอบครัวเขา เขาก็เลยเหมือนกับว่าถ้าพาไปเจอครอบครัวมันจะเร็วเกินไปไหม หรือถ้าพาไปเจอครอบครัวแล้วมันจะโอเคไหมในตอนนี้ หรือถ้าเจอแล้วจะยังไง คุณจะเข้ากับพ่อกับแม่เขาได้ไหม พ่อกับแม่เขาจะโอเคกับคุณขนาดไหน อะไรประมาณนี้ ยังเป็นเรื่องที่คิดและทบทวนอยู่นั่นเองนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณกังวลหรือว่าอะไรที่มันท้าทายสำหรับคุณน่ะ คล้ายกันกับเขาเลย เรื่องแรกคือการย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันน่ะ คุณมีแอบกลัวนะว่า มันจะโอเคจริงๆใช่ไหม ถ้าเราจะอยู่ด้วยกัน เห็นหน้ากันเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันโอเคจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันมันจะเบื่อไหม เราจะทะเลาะกันไหม หรือบางเรื่องอ่ะ จากที่เราไม่ค่อยเข้าใจกัน เราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้ามีบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาขึ้นมาแล้ว มันแก้ไม่ได้สักทีมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ไหม มันจะทำให้เราทั้งสองคนเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าการย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ ตามหน้าไพ่อ่ะ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในความสัมพันธ์นี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงรถออกไหม เป็นการ confirm มาก คือเขาอยากให้คุณรู้ไว้นะว่าเขารักคุณมาก รักจริงๆ แล้วก็ เขาไม่ได้มีคนอื่นเลย สิ่งเดียวที่เขาอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้รู้มากที่สุดเลยตอนนี้คือ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก happy และสบายใจ เขาจะทำให้ เขาจะพูด เขาจะทำ แล้วเขาอยากให้คุณเป็นแฟนเขาแล้วคุณมีความสุข ในขณะที่ตัวคุณนะ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยตอนนี้ คือคุณ มีความกังวลนะคะในเรื่องของการเอาจริงนะตามหน้าไพ่อะมันคือการ ย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือการแต่งงานกันหรือการ move in together อะไรเงี้ยคุณมีความกังวลเรื่องนี้มากดังนั้นสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยตอนนี้คือคุณอยากชั่งน้ำหนัก แล้วก็ใช้สติใช้เหตุและผลทั้งปวงที่มีบนโลกใบนี้มันนั่งคิดว่า ฉันจะตัดสินใจยังไงดีจะย้ายไปเลยสมมตินะจะย้ายไปเลยเดือนนี้หรือจะรออีกสัก 3-4 เดือนแล้วค่อยย้ายไปอะไรเงี้ยบางคนอย่างที่บอกว่าถ้ามีการขอแต่งงานหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับ เลิกมันก็มีอยู่แล้วนู่นนี่แต่การย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะอาจจะขอแบบย้ายไปเดือนนู้นดีไหมไม่เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความกังวลอยู่สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นคือการ เหมือนขยายเวลาออกไป ให้คุณได้คิดได้ทบทวนแล้วก็ได้ตัดสินใจอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Death นะคะไม่ต้องกังวลเลยคือ การคบกันของคุณสองคน มันจะเป็นไปได้ด้วยดีและมันก็จะเป็นไปตามที่ถูกกำหนดไว้นั่นแหละแล้วก็การย้ายไปอยู่ด้วยกันการแต่งงานกันหรือการไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันน่ะมันก็มีปัญหากระทบกระทั่งมันเป็นเรื่องปกติเหมือนลิ้นกับฟันนี่แหละแต่สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นวงจรใหม่ ของชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณกับเขาดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็เขาจะไม่ปล่อยมือคุณนะเพราะว่าตามหน้าไพ่อะเขาเลือกชัดเจนมากเลยว่าคุณน่ะเป็นคู่ชีวิตเขาแน่ๆ แบบเขาจะแต่งงานด้วยเขาอยากให้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยอยู่กับเขาเรื่อยไปอยู่กับเขาไปทุกวันเลยนั่นแหละไพ่สรุปหลังจากนี้ก็คือไอ้การ move in หรือการแต่งงานการย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะมันจะเกิดขึ้นแน่นอนและมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องแบบคิดกังวลมากมากเกินกว่าเหตุประมาณนี้ก็ happy enjoy นะคะขอบคุณมากเลยที่ energy ของใครไม่รู้แหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อ่านแล้วทำให้ยิ้มได้แล้วก็รู้สึกว่าความรักที่คนสองคนเขาตั้งใจรักกันอะ ด้วยความจริงใจแล้วก็ไม่อึดอัดใจอะไรเงี้ยมันน่ารักมาก energy มันดีมากนะคะ อ๋อจุด confirm เรื่องราวนะคะมีคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ธนูพิจิกเนาะ มีนกรกฎนะคะแล้วก็ถ้าจะมีอันนึงน่าจะสิงห์ นะคะประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาก็ได้นะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ